เดี๋ยวแต่มึงเด้อวาสนามึงน้อยเล่งกระคักได้น้อยสาธุ เทวดา สิบสองหลังเด้นี่
เกือบแม่นห้าร้อยโลได้พอน
ว่า <laughs> ไปกลับเด้ค่ะ
บ่ขาเดียวนี่ล่ะเฮามา
อืม เพราะมันตีมาแต่พุ่นเด้บัดเมื่อก็ใกล้ๆน้องแม่อยู่บัดเมื่อแค่แค่เอื้อมแล้วบัดนี้
จ้ะ
เลขหก ที่เฮงดีบ่มึงก็เลย
โอ้ยให้แห้งเลยเถอะ
บ่ทันเว้า แปดอีกสองหลังจ้ะ คุณน่ะกูให้หกยังได้เก็บได้แปดอยู่น้อยๆนะ เรียกเอาโลดนั่นได้เก้า ขายขี่ก็รวย น้อยขายขี่ก็รวยเสียกูนี่น้อย ให้ไหมพวกพระเจ้าหาบ่
เอาเลย
มามาไกลปานใดดอกไม้ก็ยังสดชื่นอยู่เนาะแม่เนาะ
สดชื่น
ใช่เหรอทำไม
ค่ะ
ดอกไม้ฝากปูพุ่น
โอ้โห
อืม
สดชื่นดังเดิมคือเก่าเลย
อืม
ของตั้งจิตอธิษฐานเก็บดอกไม้เด้อโพดเลยได้ขอเพิ่นแม่
ซับไพ่ ซับไพ่ละ
อืม จังว่าอั่นซุ่ม
สาวสารคามซับไพ่เป็นยี่บ่
อ่า ซุ่มโกเอ่อ ซุ่มคอมเมนต์โจมตีให้ว่าคอมเมนต์โจมไปโลดแม่ เพราะว่าเรารวยกับเพิ่นเราได้ดีนำเพิ่น
บ่เป็นอีหลี
อ่า
เฮ็ดจังได๋ก็สร้าง
โอ้ย
ค่ะ
เฮาหมู่บ้านเฮาบ่ได้เบิ่งคลิปยากหลายบัดนี้ก็ดึกมาเลยเพิ่นว่าเด้
อ่า อ่า ตอนนั้น แม่ตอนแอดไปนำหาปู่แต่สองปีที่แล้วเราเห็นเลาเลาถามเลยเดะน้อยมึงขอแหมมึงสิเอาจักล้านว่าซั่นเราก็บ่กล้าเว้าหลายเราบ่เคยได้เงินล้านจักเทื่อเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ข้อยขอหน่อยล้านแม่ได้อีหลีแม่เดือนเดียวได้อีหลี
โอ้ย
อืม
จ้า
บัดนี้สองปีให้หลังนำหาเลาหาแต่พ้อเด้แม่
หมอนี่มึงสิได้ป่ามันบ่มึงค่อยเบิ่งน้อยๆ
<laughs>
ถ้าเบิ่งมาบ่เชื่อกูนั่นกูว่าให้มึงฟังซื่อดอกบ่ได้บอกลูกหลานปากันดอก อืม อ่าถ้ามึงสิได้ บ่แม่นเนื้อคู่มึงได้น้อยถ้าบ่แม่นเนื้อคู่ของมึงนี่อีหลีนี่ขอให้มึงได้จับได้ไพ่ เลขเก้าอีหล่ะ ถ้าบ่แม่นผัวมึงแท้เด้เลขเก้าแต่จริงๆมันแม่นอยู่เด้เลขเก้า ว่าใส่ใจมึงบ่ใจมึงเสียใจวะ เลขเก้าง่ายเลยล่ะ
ไปเลยลูก
สองหลัง ดีจ้า ล่างจ้า ไม่อันผัวมึงอยู่เรื่อยหน่อย มึงมักมันจบเกียรติอยู่หน่อยหน่อยเนาะ บ่มักนี่เดี๋ยวมันพามึงหาเงินเนาะ ความรักได้ล่ะ การเงินกับมึงกันได้ล่ะ
มาโฟกัสเอาขากล้องแลนมาให้ได้อยู่เทิงเรือน
มันคงเด้อ อันนี้ก็ปากหวานได้ล่ะมันจะมีเงินมีทองเด้อ ปากหวานกันไป แม่งโอ้เกือบมึงตายเนาะถ้ามึงบ่ได้เคมึงตายคัก ผู้ขาสิเจริญน้ำกัน บอกปู สลากรางวัลที่สามสิบล้านอยู่น้ำผู้ขาบ่บอกบอกมึงไปซื้อเลยหน่อย ตลาดหนองมนเอาตองเคอีล่ะ ตลาดหนองมนมีโอกาสยังได้ภายในร้อยหาเดือน ซื้อสมือดิซื้อทุกเดือนเดือนนึง สามสิบล้านสามมันมีป้ายอยู่ดอกอ่าถ้ามันอยู่ตลาดหนองมนให้อีหล่ะจับได้ไพ่เลขสิบ หาเลยสามสิบล้าน เลขสิบ
อยู่ไกลก็ดอนอพรเอ้ย
ค่ะ
หาเลยจ้ะ
หมู่ลูกอยู่ตั้งชลบุรีมาหา
โอ้ยกูทำ
อืม
แม่น่ะ
ใจบุญสอบผ่านได้หน่อย
อืม อืม
อีกสองหลัง อีกหลังที่ท้าย
สิพากันลงมาเฮ็ดบุญหาพ่อหาแม่ผู้แม่ก็เลยว่าว่ามันคาใจแม่ปะล่ะเฮา
อืม อืม
ขออีกสองหลังหน่อย
ไปก่อนเฮาโทรหาแม่พรแล้วว่าซั่น
อืม ค่ะ
สองหลังซะ
ดอก
อีกหลังที่ท้าย
บ่บอกลูกแล้วมาฮอดหั้นโทรหาแม่ พ่อตะปูว่ามึงจะพาลูกกลับเด้อมึงจะพา
โอ้สูงวาสนาสูง
อืม
ลูกกลับเด้อเดิน
เออ
แม่
หน้าเลยลูก
โยมแม่ฟังมาเด้อลูกเจ้าแล้วกับลูกไผ่กับลูกชายนี่ได้แม่มื้อนี้ออกจากนี่ไปได้แม่ เขาสิพบกับสิ่งที่เบิ่งเงินในกระเป๋าได้น้อยเบิ่งธุรกิจการงานได้น้อยมันจะได้ข่าวดีมาตลอดได้น้อยการสนับสนุนได้น้อยนี่ไพ่ไพ่การสนับสนุนได้น้อยนี่น้อยนี่
ธุสา ธุสาธุ
นี่ เนี่ย ไพ่แห่งการเป็นเจ้าพ่อ ทั้งการค้าได้น้อยไพ่นี่กูไปเรียนมาจากปีหกปีขี่ก็เป็นแอร์เอเชียดอนเมือง จนสาวแอร์เอเชียจำไม่ได้ <coughs> เสียเงินหกหมื่นหน่อย กูยังไป ขอให้เทวดาบอกมึงสามสิบล้านหน่อยเนาะ
เจ้าค่ะ
สาธุแม่
สา
เลขสิบนี่ล่ะ
โอ
เลขสิบ้
ยเปิดให้เด้อเทวดา
เปิดทำแม่
ให้ลูกให้หลานิเด้อ
เลขส บ
เอา
กราบลงงามๆอีนี่เงือดหัวแตกโอ้ยคุณสาวสารคามอำเภอกุดลาง มีแต่บอกมันเผาตายแห้งแล้วมันกูอยากหัก โอ้ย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  นอกุดล่างบอกเผาบอกมันเผาตายแห้งหลายนะแท้นอ อย่าประวัติแต่แม่นอีนี่เอ้ยนอหำหลอกแต่คนนำทางเนาะมันผมมันมันบอกเผามันเผาแห้งแล้วล่ะเนาะ บัดเมื่อบ่เอามันเผาพี่มันเผาปอบมันมองว่าเงือดคือสิจ่ายเลย หิวว่ากูเรียนมาใช่ว่ามันพันเผาแท้มันหน่อยมันของปลอมฮะว่าไม่ได้แตกเลยกูกูมานี่หน่อยว่าสิรักกูขึ้นว่ากูเป็นพระกูบอกเอาดอกแถวกูลั่งว่ะ คุณจะย่างไป อ่าพยัคฆ์กับผู้มิสัย
โอ้
เดี๋ยวว่าจะหู้คุณย่างพยัคฆ์กับผู้มิสัยบ่หน่อยเขาสตึกสตึกสุรินทร์หน่อย เขาสังขะ พุ่น สาน้ำพุ่นเห็นบ่มองสา สาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสัพปันโนอิติปิโสภควา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัตถิโลเกสีลคุณโนสัจจังโสเจยังจยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยามกาสหังสติปะคาอปัตตนาสติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจนิคัตตาสาตเวทปฏิคัมมสหสัจเจกเตเมหัง มหาปัจจริโตสีกีวสีสิโสลาสะคริสาดิอุตกังปัตตวายถาสีกีสเจนะเอสามิจัจจะบาละมีตีตินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมุนินทะวัฏนัมพุสะคัพภวะสุนทรีปานินางสารนังวานีไมหังตีนายตังมานังตีตีมุนินทะวัฏนัมพุสะคัพภวะสุนทรีปานินางสารนังวานีไมหังปีนายตังมานังตีติ วิเศษวิโสนะโมพุทธายะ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 วิเศษโสนะโมพุทธายะวิเศษโสนะโมพุทธายะวิเศษโสนะโมพุทธายะ โอมกะแกเล็กกะแกทองสายห้องเครื่องกะแกแก้วม้วนผู้ขาเสกแล้วจมแล้วผู้ขาใส่แก่มันโอมสะหมปิดโอมสะหมติดโอมสะหมอยู่เอาเอาไปค้าไปขาย เบิด
สาธ
เก็บแข็งไดุ้ละ โลกทั้งโลก บุญมึง
ค่ะปู่จ๋านมัสการค่ะ
เจริญพรจ้ะ
ค่ะ เห็นปู่จับไฟมิบมิบมับแมบนี่ เป็นจังไหนมาจังไหนเนี่ยค่ะ ปู่
โอ้ไฟนี่บ่
ค่ะ
ไฟนี่นะ
ค่ะ
มีที่มาเด้อคุณโยมและญาติโยมที่เบิ่งช่องยูทูบของ
ค่ะ
พร พารวย
ค่ะ
แม่ค้าแม่ขายธุรกิจต่างๆอย่างเด้อถ้าบ่มีไฟอันนี้ หากินลำบากอันนี้เขาเรียกว่าไฟแสงสีเจริญเห็นบ่คนเก็กคนกินเขาเขารวยบ่
ค่ะ ค่ะ
รวยแล้วครับ
อืมไฟแสงสีนี่
ค่ะ
เอาไปติดไว้เฮียนไว้ซ่าน ติดไว้ศอกไว้ศาลของเจ้าของบ่แม่นว่าซื้อแล้วไปติดเด้อต้องมาเอาน้ำหลวงพ่อมีบ่คาถาอยู่น้ำหลวงพ่อมีกับกับคาถา
ค่ะ
อ่าคาถามันเว้าเห็นเว้าให้ฟังโลดเด้จากได้กับมาบูชาเอาอยู่นี่แต่ว่าราคาหลวงพ่อบ่ฮู้จักถามช่อง พร พารวยทุกช่องช่องได้ทุกช่องได้เด้อ
ค่ะปู่
คาถาเพิ่นนั่น โอมกอจละงอเว้าร้อยแปดจบภายในสามเดือนบ่เจริญมาดาหลวงพ่อมีเลยจ้ะไฟแสงสีวิไลเขาเรียกว่าไฟสีวิไลพุ่มบอกอาตมามามีหลักฐานพร้อมอยู่บ้านคำไผ่อยู่บ้าน
ค่ะปู่
เล่าเขืองบ้านโนนเสียวอำเภอล่องคำจ้ะ อาตมาก็เลยเอามานำมาใส่พึ่งเอามาใส่นี่ดิอยากให้ญาติโยมผู้ค้าผู้ขายนางค้านางขายโยมมองไหนก็สร้างเอาไปติดไว้สายหนึ่งต้องมาบูชาอยู่ที่นี้มันว่าเอาไปซื้อแล้วไปติดบ่ได้เด้มันต้องมีคาถากำกับเด้
ค่ะ ค่ะ
มันค่อยสิเจริญได้
อืม มันต้องอยู่นำคาถาแม่นบ่ค่ะปู่
แม่นจ้า ไฟมันสิมาได้ก็ต้องมีแมงดา
จ้ะ
นี่ไฟแมงดาและล่อทรัพย์ล่อเงินล่อทองคาถาอยู่หลวงพ่อมี
ค่ะ
ภูมิมันบอกอาตมาว่าเป็นคาถาสีอะไรนะหลวงพ่อมีอาตมาเอามาเห็นร่องเบิ่งแล้วสร้างวัดได้วัดหนึ่งจ้ะ
สาธุ
อยู่ที่อำเภอลองคำจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อเป็นของแท้เด้อโยมเด้อภูมิบอกอาตมาแหละผู้ใดฟังรายการอยู่มันว่าอาตมาคุยเด้อไปสอบถามได้
คาถามันว่าจังไดก็ปูย่ำจักบาทเนี่ย
อ่ะ โอมกอจละงอ คาถามาต้องให้หลวงพ่อผ่านหลวงพ่อผ่านมือหลวงพ่อมีเพิ่นเด้แต่ผ่านมือคนคนอื่นไม่ได้
จ้ะ ค่ะ
ต้องผ่านมือเกจิของโลกทิพย์เขาเจ้าเขาเจ้าก็สิครอบคุณรักบ้านรักเมืองให้ก็เจริญเพิ่นก็สิบอกอ่าเมืองบางบดเมืองคนท่านนาคคนท่านลำแดกบ้านบดเพิ่นมาซอยสาง
ค่ะ จ้ะ
ซอยซื้อซอยขายจำแรงแปลงกายมามันมีจริงแต่แต่ปูเท่เท่ลงสีเพิ่นก็เย้ายังเว้าในเมืองบดเมืองบาดาลพุ่นอันนี้ก็คือกันแต่มาหลวงพ่อมีบ่ได้เก่งคืออีพ่อเขาเด้แต่ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จ้ะ
ค่ะสาธุ
ซ้ำนี่หลวงพ่อมีก็โออยู่
ค่ะ สาธ
สาธุ
ุ
เดินไฟเลย